การปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องเฉพาะตน มันเป็นยังไง มันมีลักษณะอาการอย่างไรในการปฏิบัติธรรม อันนี้ก็จะเป็นขอย้ำลงไปอีกนะ อาจจะคุยมาหลาย EP แล้วเหมือนกันในเรื่องของเป็นเรื่องเฉพาะตนนะแม้แต่ถอดจากบาลีมาก็ถอดมาแล้วว่า มันเป็นเรื่องของเวทิตัพโบ เวทิตัพโบก็หรือว่าเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องเฉพาะของเราเองนะ จะไม่ใช่เป็นเรื่องว่าไอ้คนอื่นน่ะเขาไม่ทำเขาจะบาปไหมเนี่ย ไอ้คนที่จะมาสอนเราเนี่ยไอ้เราจะไปทำตามเนี่ยเขาบรรลุธรรมไหมเนี่ยเราจะไปทำตามเขาเนี่ยเขาจะบรรลุธรรมหรือไม่เนี่ยมันไม่สำคัญนะไม่สำคัญ เหมือนกับพระอานนท์เนี่ยยังเป็นโสดาบันอยู่เลยแล้วสอนลูกศิษย์เนี่ยเป็นพระอรหันต์เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ย ซึ่งมันไม่ได้สำคัญว่าเขาบรรลุธรรมแล้วเขาจะมาสอนเราได้เขาอาจจะเอาคำของพระพุทธเจ้ามาพูดเหมือนกับพุทธวจนะที่มาพูดตีแผ่ไว้เนี่ย แล้วเราไปปฏิบัติตามแล้วเราบรรลุธรรมไอ้คนที่เขาเอามาตีแผ่เขาอาจจะยังไม่บรรลุธรรมก็ได้เนี่ยอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกันกับลักษณะอย่างนั้น แต่ว่ามันเกี่ยวกับกายกับจิตของเราเนี่ย อยู่แค่เรา ส่วนที่เราไปเอามาจากคนอื่นเนี่ย ก็เป็นเรื่องของวิธีทำวิธีการหรือว่าหลักการหรือว่าวิธีปฏิบัติอะไรก็แล้วแต่ละพระพุทธเจ้าเองท่านก็จะบอกว่าท่านเป็นแค่ผู้บอกทาง คุณจะต้องเดินไปด้วยตนเอง และคุณก็จะทำเอง และคุณก็จะเห็นได้ด้วยตนเอง คุณต้องทำด้วยตนเองเท่านั้น คุณถึงจะทำคุณถึงจะเห็นได้ด้วยตนเอง ไอ้คนที่ไอ้ไม่บรรลุธรรมแล้วมาสอนเนี่ยมันเป็นบาปเป็นกรรมไหมมันบาปกรรมมันก็เป็นเรื่องของเขานะ มันเป็นเรื่องของเขาไอ้เราปฏิบัติตามเนี่ย เราปฏิบัติตามเขาที่เขาไม่บรรลุธรรมเราปฏิบัติแล้วไม่รู้ธรรมมันก็เป็นความรับผิดชอบของเรา มันเป็นเรื่องของเราต้องรับผิดชอบกรรมของเราเองคนอื่นมารับผิดชอบกรรมให้เราไม่ได้พ่อแม่พี่น้องญาติมิตรพี่น้องใครก็แล้ว แต่ไม่สามารถที่จะมารับผิดชอบร่วมกรรมให้กับเราได้เลยไม่มีเลย มีแต่เราคนเดียว มีแต่เราตัวเองเรามีแต่กายกับจิตของเราเท่านั้นนะซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจนะโดยอาจจะต้องฟังจากคนอื่น อาจจะฟังจากคนอื่นมา คนอื่นเขาอาจจะศึกษามา หรือไม่เราก็ไปศึกษาจากอะไรนะพระไตรปิฎกอะไรอย่างเงี้ยนะไปศึกษาจากพระไตรปิฎกหรือว่าคนพระครูบาอาจารย์ที่ท่านบรรลุธรรมอะไรก็ว่าไปเนี่ยหรือว่าท่านมาสอนไว้ใน YouTube อะไรก็แล้วแต่ เราไปแล้วเราเอามาทำตาม ปรากฏว่าเราทำไปแล้วเราบรรลุธรรมไหมบรรลุธรรมคือยังไง เราจะต้องไปฟังก่อนว่าไอ้ธรรมะของพระเจ้าเนี่ย การบรรลุธรรมคือยังไงมันก็จะมีหลายคนมาสอนเรื่องของสมาธิบ้างเรื่องอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดแหละ เราเข้าใจหรือเปล่าว่าการพ้นทุกข์คืออะไร ไอ้ทุกข์ที่มันเกิดมันเกิดมาอย่างไง เราฟังแล้วเข้าใจไหมความคิดมันเกิดไอ้ความทุกข์มันเกิดจากความคิด คุณเข้าใจไหมว่าความคิดเป็นยังไง คุณเคยเห็นความคิดหรือยัง ปัญหาคือมันจะต้องทำความเข้าใจ รอบ คือฟังอ่านแล้วก็แต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือให้น้ำหนักไปถึง 90% เลยคือคุณต้องปฏิบัติ ถ้าคุณไม่ทำแล้วคุณจะฟังจนเข้าใจอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่ช่วยให้ คือมันไม่ได้ช่วยคุณบรรลุธรรมได้ คือคุณจะเข้าถึงธรรมได้คุณต้องปฏิบัติเท่านั้นนะถึงจะเข้าถึงได้ แต่ว่าถ้าหากปฏิบัติโดยที่ไม่ฟังเลยเนี่ย ไม่ทำความเข้าใจเลยว่าเอ๊ะมัน ที่วิธีการที่ทำเนี่ยทำอานาปานสติก็ดีหรือว่าทำกายคตาสติก็ดีทำไปทำไม ทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วไอ้เป้าหมายสูงสุดที่ว่านิพพานนิพพานเนี่ยมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ถ้าเราไม่รู้มาก่อนเนี่ยว่าอาการเป็นเมื่อเราทำไปแล้วเราไม่รู้ว่าเป้าหมายก็เรียกว่าศีลปตปามาส คือ กระทำศีลละเนี่ยคือปฏิบัติในการทำศีลพระตปามาสคือศีลพจน์ต่างๆที่เราทำเนี่ยไม่รู้เป้าหมาย มัสสะมัสสะคือเนื้อหาของมันนะปรมัตก็คือไอ้เป้าหมายทั้งหมดคือทั้งหมดเนี่ยปรมัตปรละแปลว่ารอบๆมัสสะมัสสะเนี่ยมังสาเนี่ยเคยได้ยินมังสานั่นแหละ คือไม่รู้เนื้อหาไม่รู้ว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรความหมายไอ้ศีลปตปามาสคือถ้าหากว่าเราไม่ฟังแต่ทำความเข้าใจแล้วคุณก็ทำไปคือทำไปโดยไม่รู้เป้าหมายคือเขามาแปลภาษาไทยแบบว่ามาทำแบบรูปคำอะไรก็แล้วแต่ละ แต่อันนั้นมันเป็นแค่คำแปลคำภาษาที่มาสอน คำทุกคำภาษาทุกภาษาเอามาแทนเป็นคำแทนไออาการที่มันเกิดขึ้นที่หลวงพ่อต้องมาย้ำคำว่ามันมีลักษณะมันมีอาการอย่างไรที่อยู่ในการปฏิบัติธรรม นะอันเนี้ย ตัวสำคัญมันคือตัวนี้นะ ซึ่ง จะย้ำเน้นลงไปให้สำหรับผู้ที่ปฏิบัตินะ ผู้ที่อยากจะพ้นทุกข์ในชาตินี้นะ ส่วนผู้ที่จะเอามาฟังเพื่อเอาความรู้ก็ไม่เป็นปัญหาก็ขออนุโมทนาด้วยที่ ยังมาฟังอยู่แต่ว่าท่านใดที่อยากจะ ปฏิบัติเพื่อที่จะให้พ้นทุกข์ในชาตินี้เนี่ย จริงๆแล้วถ้าหากเป็นไปได้เนี่ยควรจะมาเขาเรียกว่ามาหาอาจารย์ก่อนแล้วก็มาเคลียร์คือมาเคลียร์ใจกันก่อนว่าคุณเข้าใจจริงหรือเปล่า อาจจะใช้แบบครูพักรักจำเหมือนกับที่หลวงพ่อทำไว้เนี่ยคือเหมาะสำหรับคนที่ทำมาระยะหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ปรากฏว่าเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งโน้นสิ่งนี้แล้วไม่เข้าใจไปหา ผู้ที่ไป เป็นครูบาอาจารย์ใน YouTube ในอะไรหรือว่าไปปรึกษาใครก็ไม่เข้าใจ แต่ว่าอาจจะมาเจอทำมาแล้วมาเจอเหมือนหลวงพ่อเนี่ยที่หลวงพ่อว่าอันนี้หลวงพ่อเนี่ยเอามาจากการปฏิบัตินะ ธรรมะที่หลวงพ่อพูดเนี่ยเป็นการเอาจากทฤษฎีที่มีอยู่แล้วศึกษามาจาก YouTube จากไอ้พระไตรปิฎกจากคนนั้นคนนี้จากพระวจนะอะไรก็แล้วแต่ละศึกษามาหมดแล้ว แล้วเอาไปปฏิบัติดูผลการปฏิบัติเป็นนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังนี่คือผลการปฏิบัติ มันอาจจะไม่ตรงกับที่เขาแปลไว้ ใน YouTube ใน ภาษาอะไรก็แล้วแต่ละมันทำให้เรา เราเอ๊ะมันทำมาแล้วทำไมไม่เปลี่ยนอย่างนั้น แต่ว่าถ้าหากว่าใครสามารถจะเข้าใจบาลีได้แบบภาษาเสียงนะไม่ใช่ภาษาเขียนนี้นะ ภาษาเสียงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าตัวปาละตัวรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บ่งบอกลักษณะของจิตได้นะ คือไอ้ภาษาบาลีเนี่ยเป็นภาษาที่บอกลักษณะของจิตนะลักษณะของจิตได้ ซึ่งเวลาเราทำสมมติว่าเราฟังธรรมะเนี่ยดังมาฟังธรรมะจากหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าทำกายคตาสติก็คือทำความรู้สึกทางกาย เมื่อคุณทำความรู้สึกทางกายบ่อยๆบ่อยๆแล้วคุณจะเห็นความคิดของคุณ แวบหนึ่งก่อนที่มันคือทำความรู้สึกว่าเดินจงกรมคุณเดินจงกรมไป เดินไปเดินไปเดินไปแล้วมันจะเพลินไปสักพักระยะหนึ่งนะมันหายไปตอนไหนไม่รู้ไอ้เท้าขวาเท้าซ้ายที่มันสัมผัสพื้นอยู่เนี่ยมันหายไปตอนไหนไม่รู้แต่มันกลับคืนมาแล้วคุณเห็นก่อนที่มันจะกลับคืนมามันคิดอะไรอยู่ อันนี้เขาเรียกว่าบุเบแปลว่าก่อนนิวาสะคือบุกก่อนนิวาสะแปลว่าอยู่นิวาสะคือมันไม่อยู่คือมันดับมามัน ก่อนที่มันดับมาเนี่ย สานุสติญาณนิวาสานุสติคือสติคุณเห็นทัน ไอ้จิตที่มันกลับมาก่อนนะที่หลวงพ่อบอกว่าระลึกชาติก็คือระลึกชาตินี่แหละชาติคือชาตินี้เดี๋ยวนี้ขณะนี้เนี่ยคือชาติ อันนี้ใครจะเอาชาติท้องพ่อท้องแม่นั่นก็เป็นเรื่องของใครไปพูดนั้นเป็นนิทานเรื่องของพระศรีอริยเมตไตรใครจะไปรอก็รอไปก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่ความคือแล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละคนนะ แต่ว่าผู้ที่มีอินทรีย์ที่หลวงพ่อเล่าไว้เนี่ยเพื่อสำหรับคนที่มีอินทรีย์ที่แก่กล้า อย่าง EP ที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของปัญญานะซึ่งปัญญามีในมุมของอินทรีย์นะได้จะเล่าใน EP ต่อไปแต่ว่า EP นี้อยากจะเล่าว่า ให้เราเนี่ยไม่ต้องไปสนใจว่าคนอื่น เขาจะบรรลุธรรมหรือไม่ไอ้ที่มาสอนกันอยู่ใน YouTube เนี่ยหรือมาพูดประสบการณ์ต่างๆเหมือนกับหลวงพ่อเนี่ยก็แล้วแต่ ปัญหามันคืออยู่ที่เราเนี่ยเพราะเราเองจะต้องรับผิดชอบกรรมของเราเอง คุณจะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของคุณเอง ไอ้คนที่มาบอกมาเล่าเนี่ยเป็นแค่แนวทางบอกทางสิ่งที่ต้องทำคุณต้องทำเอง ต้องทำเองเท่านั้นถึงจะเข้าใจทำเองตั้งแต่ไหนตั้งแต่การฟังเลยการฟังก็ฟังจากคนนี้มาลองทำดูคุณทำตามที่เขาว่าได้ไหมล่ะ ทำไอ้นั่งฟังแล้วบรรลุธรรมเนี่ยฟังแล้วบรรลุได้ไหมเนี่ยปัญหา คือคุณอาจจะมีสัมภิทาเพียงพอที่จะฟังแล้วบรรลุธรรมได้ก็ได้ก็สาธุเถิดถ้าคุณบรรลุธรรมได้ก็คุณก็พ้นทุกข์ได้ แต่ถ้าฟังแล้วยังบรรลุธรรมไม่ได้ คุณก็ต้องมาทำความเข้าใจแล้วก็มาฝึกมาศึกษา แล้วก็ปฏิบัติ การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ได้ทำยากแต่ว่าปัญหาของมันคือ เราจะข้ามไอ้ตัวไอ้วิจิกิจฉาไม่ได้ คือถ้าหากว่าคุณไม่ฟังแล้วไม่ปฏิบัติเนี่ยคุณก็จะสงสัย ถ้าคุณฟังมาแล้วมาคิดมันยังอยู่ในความคิดของคุณอยู่คุณก็จะแตก ข้อสงสัยไปเรื่อยๆก็เรียกว่าวิจิกิจฉาคุณจะข้ามไอ้ตัวสังโยชน์เนี่ยสามตัวไม่ได้คือหนึ่ง สักกายทิฏฐิ คือความคิดความรู้ของเราเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันจะเห็นว่า กายของเราเนี่ย ไม่ใช่คือมันเป็นคล้ายๆหุ่นยนต์อ่ะมันไม่ใช่เป็นตัวเรานะ เรียกว่าก็เรียกว่าเห็นกายเห็นตาหูจมูกลิ้นกายกายใจของเราเนี่ยไม่ใช่ของเรา อันนี้สักกายทิฏฐิ คือเห็นด้วยความเห็นจริงนะไม่ใช่ว่าคิดเอานะ มันเห็นด้วยความเห็นจริงอันที่สองคือศีลระดับปรับอันที่สองคือเรื่องของวิจิกิจฉาคือความสงสัย ถ้าคุณฟังไม่เข้าใจอย่างเช่นหลวงพ่อบอกว่าให้ไปทำกายคตาสตินะ ทำความรู้สึกทางกายเนี่ย แล้วคุณจะเห็นวิชาหนึ่ง พอคุณเห็นวิชาหนึ่งแล้วคุณจะเห็นวิชาสองแล้วก็เห็นวิชาสามเมื่อคุณเห็นวิชาสามนั่นแหละคือคุณตกกระแส คุณตกกระแสอาจจะเพิ่งเห็นแค่แวบเดียว ก็ยังถือว่าคุณเข้าใจได้และคราวนี้คุณต้องปฏิบัติมันไปเรื่อยจนจะเห็นมันบ่อยๆจนวิชาสาม ห้าวิชาสามที่มันสมบูรณ์คือเห็นเกิดดับที่สมบูรณ์เนี่ยนะ เห็นเกิดดับที่สมบูรณ์คือ ภาวะของอรหันต์เป็นสภาวะอรหันต์คือมันถ้าหากเปรียบเทียบเป็นกับไอ้การเห็นแต่ละครั้งเนี่ยเหมือนกับเฟรมที่เราถ่ายรูปหรือว่าฟิล์มหนังแล้วแต่เป็นเฟรมเป็นเฟรมเฟรมหรือแม้แต่ไอ้กระทั่งไอ้ตัวที่เราทำอยู่เนี่ยไอ้ YouTube เนี่ย ไอ้ที่เราขึ้นมาไว้เนี่ยอันนี้มัน25เฟรมต่อ1วินาทีแต่เราเห็น1เฟรมนั้นน่ะ แล้วคราวนี้เวลาที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันเกิดทุกๆขณะจิตเนี่ยคือมันเกิดต่อเนื่องกันขึ้นมาอย่างเงี้ยเราเห็นไม่ทันมันทุกเฟรม อันนั้น ถ้าหากว่าเราเห็น ประมาณ1ใน4ว่านั่นก็เรียกว่า1ใน4ของมันก็เรียกว่าภาวะ ตกโสดาบันคือเห็นมันเกิดดับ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 อยู่เรื่อยๆนะอันนี้เป็นภาวะโสดาบันนะ คราวนี้คุณจะทำอย่างไรถึงจะเห็นมันเกิดดับได้คุณต้อง ฟังธรรมะของหลวงพ่อนี่มาสักระยะหนึ่งนะแล้วคุณไปปฏิบัติดูนะทำความเข้าใจแล้วก็ทำแล้วก็ไปดูแล้วคุณเห็นความคิดของคุณเมื่อไหร่ที่คุณเห็นความคิดของคุณเองนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นความคิดที่เป็นวจีสังขารคือเห็นมันพูดอยู่ในใจหรือว่าเห็นมันคิดอยู่ในใจ นะหรือว่าคุณเห็นความทุกข์ของคุณเกิดขึ้นมาในใจของคุณเองเนี่ยคุณสามารถที่เห็นได้ นะอันนั้นน่ะนั่นคือประตูแรกเรียกว่าการระลึกชาติได้คือระลึกความคิดที่มันตักแต่มันเกิดมาเมื่อกี้แล้วมันดับมาแล้ว ความหมายมันเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่คุณทำเนี่ยคุณก็ต้องทำด้วยตนเอง คุณถึงจะเห็นแล้วจิตของคุณถึงจะเขาเรียกว่ามันเกิดศรัทธา ศรัทธามันเกิดความเชื่อมั่นน่ะ เพราะมันเห็นเองอ่ะ ถ้ามันไม่เห็น มันก็จะไม่เชื่อมันก็จะไป วิจิกิจฉาคือคุณก็ข้ามตัวนี้ไม่ได้ข้ามสังโยชน์ตัววิจิกิจฉาไม่ได้ ก็ไม่สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้ คือการเข้าถึงธรรมคุณเข้าถึงไม่ได้ คุณก็จะอยู่ในแค่ความคิดเพราะว่ามันเป็น จิตตัวเนี้ยมันต้องเห็นจิตจิตต้องเห็นจิตของตัวเองมันถึงจะ วางได้ เพราะฉะนั้น ผู้ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยถึงจะต้องทำความเข้าใจเรื่องการเป็นเรื่องเฉพาะตนเนี่ยไม่ใช่ว่าคนสอนเนี่ยบรรลุธรรมหรือยังเนี่ยไม่จำเป็นที่จะคุณจะไปสนใจคุณเอาวิธีที่เขาพูดเนี่ย มาทำ ถ้าไม่ใช่ไม่ได้ผลคุณก็ทิ้งไปคุณก็ไปทำแต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าไอ้สิ่งที่ทำแล้วเป้าหมายคืออะไรอย่างเนี้ยนะเป้าหมายมันคืออะไรเป็นไงเราก็ถ่ายทอดไปเกือบทั้งหมดแล้วแต่ว่าที่มาย้ำให้ฟังเนี่ยเพราะว่ามันเป็นธรรมที่มัน เป็นการทำมาจากการปฏิบัติ ไม่ใช่เป็นการฟังแล้วเอาไปคิด ทำความเข้าใจ ถ้าฟังแล้วคิดทำความเข้าใจเนี่ยคุณก็จะคิดไปได้หลายอย่างแล้วคุณก็ยัง สงสัย ก็ยังก้าวข้ามความสงสัยไปได้เพราะว่าจิตของคุณมันไม่เห็น ไอ้ตัวที่คุณทำเนี่ยเพราะว่าคุณคิดจิตของคุณเนี่ยมันก็อยู่ในความคิดนั่นแหละ มันเป็นตัวของคุณเองเรียกว่าอัตตาอัตตาเนี่ยมันเป็นตัวอัตตาคุณต้องออกจากอัตตามาเป็นอนัตตา คุณต้องออกมาว่าเห็นว่ามันเป็นอัตตาอันนี้มันเป็นอนัตตาคือมันบังคับไม่ได้ มันบังคับไม่ได้นะไอ้ตัวเนี่ยถ้าคุณไม่เห็นอนัตตาหรือว่าเห็นไอ้ก็เรียกว่าไอ้ความจริง หรือว่านิยามธรรมนิยามเนี่ยคืออนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าคุณไม่มาเห็นตัวนี้เนี่ยยังไงคุณก็ไม่เห็นธรรม คุณต้องเห็นด้วยใจของคุณจริงๆไม่ใช่ด้วยความคิด <laughs> ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะต้องปฏิบัติต่อนะ <laughs> ปฏิบัติต่อ นี่ก็จะ ฝากไว้สำหรับ ผู้ติดตามนะหลวงพ่อมาอยากขอย้ำนะครับซึ่งก็เล่าเรื่องนี้ไว้หลายหลาย EP แล้วนะแต่ว่า ใครติดตามมาหลาย EP ก็จะกลับเข้าใจแต่ว่าขอให้ มีกำลังใจในการปฏิบัตินะ